โยก็สวัสดีครับ พวกผมโฟมจากช่องคนชอบสืบนะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคง่ายๆในการ ทำให้วาดรูปได้สวยยิ่งขึ้นนั่นเอง มี สาม เทคนิคง่ายๆด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปดู สาม เทคนิคกันนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปดูเทคนิคการวาดรูปให้สวยขึ้นกันเลย ไป
คนชอบสืบภูมิใจเสนอ
หนึ่งคือ เอ่อหนึ่งก็คือนะครับ การเราจะต้องฝึกจากรูปทรง การวาดรูปทรงให้ได้ก่อนนะครับ การวาดรูปทรง การฝึกวาดรูปทรงก็เช่น สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม เราจะต้องฝึกวาดด้วยมือนะครับ ถ้าใช้ไม้บรรทัด อ่ะ ถ้าใช้ไม้บรรทัดในการฝึก แบบนี้มันตรงจริงก็จริง แต่พอเวลาเรามาวาดรูปอะ อย่างเช่นอะ ตัวอะไรสักอย่างมันวงกลมใช่ไหม แล้วเราใช้ วงเวียนมาทำอะ มันก็จะไม่ได้ฝึกข้อมือในการวาดให้ได้รูปทรง อย่างเช่นถ้าเป็นตัวสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เราใช้ไม้บรรทัดมาตลอดมันตรงจริงนะครับ แต่ว่าเวลาวาดสมมตินะ มันไม่ได้สามเหลี่ยมเป๊ะอะ มันจะเป็นโค้งประมาณอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้มือวาดใช่ไหม เราก็ต้องหัดวาดรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะให้ได้ ให้ได้ชินมือ เออ เวลาวาด อย่างเช่นทรงผม สมมติทรงผมนี้มันคล้ายๆสามเหลี่ยมเนี่ย แต่มันเป็นแค่มือครึ่งวงกลมหน่อยนึง แล้วมันก็ลงมาอย่างเงี้ย เราจะมาใช้วงเวียนวาดเหรอ อ่า มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าเราจะวาดจริงๆ เราต้องหัดวาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรอย่างเงี้ย ให้ชินมือ แล้วพอเวลามาวาดกับรูปจริงเนี่ย มันจะได้ เอ่อ ใช้ทักษะในการวาดพวกนี้มารวมกับการวาดรูปจริงๆ อ่า อย่างเช่นโดราเอมอนเนี่ย หัวมันก็คล้ายๆกลมๆใช่ไหม อ่ะ เราก็ร่างกลมๆไว้ เราก็ตัดนี้ อ่ะ เราก็ร่างเส้นจริงขึ้นมา น่ะ อันนี้ก็คือหัวโดราเอมอนแหละ อันนี้ก็คือทักษะในการเอามาใช้กับการวาดรูป อ่ะ และการที่จะต้องฝึกต่อมาก็คือ ขั้นตอนการ เอ่อ เมื่อกี้การรูปทรงแล้วอันนี้คือการแบบร่างแบบแบบคร่าวๆขึ้นมา อย่างเช่นการ์ตูนที่วาดง่ายๆ อ่ะ อันที่สอง อันที่สาม ฝึกแรงเงา อ่า วงกลม ฝึกแรงเงา อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม เทคนิคง่ายๆที่เราไปใช้กับการวาดรูป สมมติมีเงาอันนี้ละ อ่ะ แล้วก็เป็นเงาพื้น ที่ตกกระทบกับพื้นนะ เท่านี้ก็ ใช้ทำให้เกี่ยวกับวาดรูปได้ เอ่อ ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเรารู้หลักการ ถ้าเราไม่รู้หลักการเราวาดไปเรื่อยเนี่ยครับ ก็อาจจะทำให้เราแบบ ไปนอกลู่นอกทางได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกง่ายๆ แล้วเอาเทคนิค สองสาม อย่างนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้เองนะครับ อาจจะถูกผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ว่า ผมคิดว่าผมใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผล ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ กับการ ฝึกวาด ฝึกวาดรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมให้คุ้นมือ และเราก็จะมาใช้กับการร่างภาพ อ่ะ พอเราร่างภาพเสร็จ เราก็ตัดเส้นเส้นจริงได้เลย พอตัดเส้นจริงปุ๊บ เราก็แรงเงา อ่ะ เทคนิคการแรงเงาก็ประมาณนี้เลย มันอาจจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวอาจจะทำคลิป แรงเงา หรือว่าการทำคลิป สอนโดยตรงโดยเฉพาะ แต่ว่าเทคนิคนี้ก็จะใช้เหมือนๆกันเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ตามสเต็ปของมันไปนะครับ อันนี้ก็จะใช้ได้กับ ทุกสีเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันต้องร่างเส้น ต้อง แรงเงาลงสีอะไรกันนี้ แล้ว มือใหม่ที่อยากจะลงสีแนะนำแรกๆให้เป็นสีไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าสีไม้มันค่อนข้างจะระบายง่ายนิดนึง อ่า สำหรับวันนี้ก็ ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ผมโฟมจากช่องคน ชอบ สืบ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย